ทำบัตรประชาชน 2564 ทำที่ไหนต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะฮะ มารุตกับช่อง TOUKEN SOGOOD นั่นเองนะฮะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับ เราไปทุกข่าวนี้กันเลยดีกว่านะฮะทำบัตรประชาชนปีนี้พศนี้หรือพศหน้าพศหน้าโทษนะฮะลิ้นพันแล้วต้องทำอย่างไรไปครับ บัตรประชาชนถือเป็นเอกสารราชการที่ยืนยันถึงการเป็นพลเมืองไทย สามารถใช้แสดงตัวตนในการทำธุรกรรมต่างๆ การทำบัตรประชาชนจึงเป็นสิ่งที่คนไทยควรรู้ไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการทำหลักฐานเอกสารที่ใช้ ซึ่งก็รวมไปถึงการทำบัตรประชาชนใหม่นั่นเอง หรือบัตรหายต้องทำอย่างไร ซึ่งนับเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราไม่ควรมองข้าม ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็คงจะรู้กันแล้วนะฮะว่าควรทำยังไงฮะซึ่งมันยุ่งยากมากนะฮะ การทำบัตรประชาชน 2564 หรือ 2021 นี้ฮะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง การทำบัตรประชาชนจะต้องมีคุณสมบัติคือ มีสัญชาติไทยต้องมีอายุตั้งแต่ 7 ปี แต่ไม่เกิน 70 ปี และต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับ วงเล็บทร14นะฮะวงเล็บนะฮะทร14 แล้วก็การทำบัตรประชาชนครั้งแรกต้องเตรียมอะไรบ้าง สำหรับการเริ่มทำบัตรประชาชนครั้งแรกนั้น ควรทำภายใน 60 วันนะฮะย้ำนะฮะครั้งแรกภายใน 60 วัน หากพ้นกำหนดจะเสียค่าปรับไม่เกิน 100 บาท โดยต้องเตรียมหลักฐานดังนี้นะฮะ 1. ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน 2. สูติบัตรหรือเอกสารอื่นๆที่หน่วยงานราชการออกให้เพื่อยืนยันตัวตน และ 3. หากเปลี่ยนชื่อให้นำหลักฐานมาแสดงด้วยนะครับ และ 4. หากบิดามารดาเป็นคนต่างด้าว ให้นำหลักฐานประจำตัวคนต่างด้าวของบิดามารดามายืนยันอีกด้วยนะฮะ แล้วก็ข้อสุดท้าย หากไม่มีหลักฐานสำคัญให้นำบุคคลน่าเชื่อถืออย่างน้อย 2 คนหรือ 2 ท่านขึ้นไป พบกับเจ้าหน้าที่เพื่อให้การรับรองนั่นเองนะฮะ แล้วก็หากบัตรประชาชนเดิมหมดอายุต้องทำอย่างไร หากบัตรเดิมหมดอายุต้องไปยื่นคำขอทำบัตรใหม่ภายใน 60 วัน นับตั้งแต่วันหมดอายุบนบัตร โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม แต่หากพ้นกำหนดมีค่าปรับไม่เกิน 100 บาท โดยต้องใช้หลักฐานดังนี้ บัตรประจำตัวประชาชนใบเดิมที่หมดอายุ ต้องเก็บไว้ดีๆนะฮะ ห้ามทิ้ง และ 2. หากบัตรประชาชนใบเดิมหมดอายุเป็นเวลานานแล้ว จะต้องให้เจ้าบ้านหรือบุคคลที่น่าเชื่อถือมารับรองด้วย ส่วนบัตรหายอย่าเพิ่งตกใจ ขอทำบัตรประชาชนใหม่ได้ ได้นะครับ ในกรณีที่บัตรประจำตัวประชาชนหาย เสียหายหรือถูกทำลาย ไปติดต่อขอทำใหม่ณที่ว่าการอำเภอ หรือสำนักงานเขตเทศบาลภายใน 60 วันเช่นกันครับ นับตั้งแต่วันที่บัตรหาย หากพ้นกำหนดต้องเสียค่าปรับไม่เกิน 100 บาทเช่นกันครับ โดยต้องใช้หลักฐานดังนี้ 1. เอกสารที่มีรูปถ่าย ซึ่งออกให้โดยหน่วยงานราชการเช่น ใบอนุญาตขับขี่ หลักฐานการศึกษา หรือหนังสือเดินทางนั่นเอง 2. หากไม่มีหลักฐานข้อแรก ให้นำเจ้าบ้านหรือบุคคลที่น่าเชื่อถือ ไปรับรองต่อเจ้าหน้าที่อีกเช่นเคยครับ ส่วนการทำบัตรประชาชนที่ไหนได้บ้าง ไปทำที่ไหนได้บ้างตอนนี้นะฮะซึ่งก็สามารถทำได้เกือบทุกที่เลยนะ การทำบัตรประชาชนสามารถไปติดต่อณ สถานที่ราชการเช่นสำนักงานเขต สำนักงานเทศบาลสำนักงานบริหารการทะเบียนกรมการปกครองที่ว่าการอำเภอในพื้นที่ที่อาศัยอยู่ ปัจจุบันสามารถทำบัตรประชาชนนอกเขตได้แล้วนะฮะยื่นขอบัตรหรือทำบัตรประจำตัวประชาชนได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย นอกจากนี้ก็ยังมีจุดบริการด่วนมหานคร BMA Express Service นั่นเองที่เปิดให้ไปติดต่อทำบัตรประชาชนณสถานีรถไฟฟ้า BTS ในกรุงเทพยกเว้นนะครับ กรณีบัตรหายไม่สามารถติดต่อทำที่ BTS ได้นะฮะถ้าบัตรหายไม่ได้นะครับ ถ้าต่อบัตรนี่ได้สถานที่ BTS นะฮะที่สามารถทำบัตรได้ก็คือ 1. สถานีรถไฟฟ้าสยามนะครับ หน้าศูนย์การค้าสยามพารากอน 2. สถานีรถไฟฟ้าหมอชิด 3. สถานีรถไฟฟ้าพร้อมพงษ์ 4. สถานีรถไฟฟ้าอุดมสุข 5. สถานีรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่นะฮะก็ สถานที่หรือเวลาก็ตามเวลาราชการเลยฮะ 10 โมงถึง 1 ทุ่ม ส่วนเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์เวลา 10 โมงถึง 1 ทุ่มเช่นกันนะฮะก็ตามเวลานี้เลยนะครับภายในศูนย์การค้าต่างๆก็จะมีจุดบริการทำบัตรประชาชนในห้างเช่นกันนะฮะเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนให้สามารถไปติดต่อได้เช่นศูนย์การค้าเกรดเวย์เอกมัย ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์ ห้างสรรพสินค้าซีคอนบางแค ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางแค ห้างสรรพสินค้าตั้วเฮ่งเสงเป็นต้นนะครับ จะเห็นได้ว่าการทำบัตรประชาชนในปัจจุบันมีความสะดวกและรวดเร็ว อย่างที่คิดเลยนะฮะคือไม่เหมือนอย่างที่คิดสมัยก่อนคือช้ามากจริงๆนะฮะหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำบัตรประชาชนก็สามารถติดต่อสอบถามที่สำนักงานบริหารทะเบียนกรมการปกครองที่ call center นะฮะ1548 1548 หรือติดต่อที่สำนักงานเขตที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศไทยนั่นเองนะฮะ นี่นะฮะก็เป็นการอะไรนะเขาเรียกว่าอำนวยความสะดวกให้ประชาชนในช่วงโควิดอย่างนี้ฮะก็ได้ไม่ต้องไปแออัดที่สำนักงานอย่างเดียวก็สามารถไปห้างใหญ่ๆห้างโน้นห้างนี้หรือเราใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นและเดี๋ยวนี้ต่อบัตรรวดเร็วมากนะครับก็เป็นข่าวดีๆข่าวมีสาระมาฝากพี่น้องทุกท่านนะฮะ ขอบคุณที่มาดูคลิปแล้วก็เม้นแชร์พูดคุยกันนะฮะสำหรับท้ายคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ